สวัสดีครับ
ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2558
งั้นเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ตั้งอยู่ในบริเวณเขตบางขุนเทียน ซึ่งมีการเปิดการเรียนการสอนมาเพียง 7 ปี แม้ว่าในวันนี้จะเป็นวันเปิดเทอมวันแรก แต่นักเรียนในโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีของเรา ก็มาโรงเรียนกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ด้วยสีหน้าและรอยยิ้มที่สดใส
ขอถามความรู้สึกของการเปิดเทอมวันแรกในวันนี้หน่อยครับ
อ๋อครับก็รู้สึกดีครับ เพื่อนๆดูน่ารักสดใสกันมากแล้วแบบเปิดเทอมมาคุยกันเจียวจ้าวเลยครับครับสนุกดีครับวันนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะได้เจอเพื่อน
แล้วดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เสียใจไหม
นิดนึง
คนไม่อยากมาเลยครับ
อยากเรียนครับ อยากเรียนมากน้องบอกอยากเรียนมาก
รู้สึกไงกับการเปิดเทอมวันแรกคะ
ก็สดใสมากค่ะแดดร้อนด้วยค่ะ
ดูหน้าน้องค่ะสดใสทำหน้าสดใสให้หน่อย
ง่วงนิดหน่อย
ง่วงแล้วเมื่อคืนนอนกี่โมง
ตี 2:30
ตี 2พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ตื่นเต้น
ง่วงค่ะพี่ต้องการนอนเมื่อคืนโต้รุ่งค่ะ
ทำอะไรอยู่
นั่งดูคลิปผู้ชาย
นั่งดูคลิปผู้ชายนะคะ
เอาละครับ เรามาถามความรู้สึกของการเปิดเทอมวันแรกของเพื่อนๆกลุ่มนี้กันดีกว่า รู้สึกไงกับการเปิดเทอมวันแรกบ้างครับ
เทอมเนี้ยบอกเลยนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ เอาจริง
ก็อยากจะบอกว่าเห็นตารางเรียนแล้วก็ strong แต่จะบอกว่าแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าเกิดคุณมีอะไรเด็ดก็จัดมาอีกค่ะทำได้หมด
เทอมที่แล้วอาจจะแพ้เพื่อนๆนะคะ แต่เทอมเนี่ยบอกเลยฉันไม่ยอมหรอก
ขอบคุณมากครับ โอ้กลุ่มนี้เขาไม่ได้มากันเล่นๆจริงๆนะครับผม
และวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ ดิฉันนางสาวชไมพรศรีกมุต
และกับผมนายดีพลเลิศเผ่าพันธุ์รอบรั้วสถาบันสำนักข่าว S.U.N Reporter รายงาน